คุณพิเชษชัยมาหาผมถึงที่นี่เนี่ย มีธุระอะไรล่ะครับ
เมื่อคืนเนี่ย คนพวกนี้มาหาเรื่องที่คลับดูไบ ตอนแรกผมก็กะว่าจะไปแจ้งความ แต่พอมาคิดดูอีกที ถึงตำรวจจะจับได้ ก็คงจะจับได้แต่พวกตัวเล็กๆคงสาวไปไม่ถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง
นี่ คุณคิดว่าผมเป็นคนจัดการเรื่องนี้เหรอ
ถ้าไม่ใช่แล้วก็ ผมขอโทษ แต่ถ้าใช่ แบบนี้เขาเรียกว่าหมาลอบกัด
คุณพิเชษชัย คุณพูดอะไรเนี่ยระวังปากหน่อยนะ ยิ่งพูดมาก ภัยมันก็ยิ่งเข้าใกล้ตัว
ถ้าผมกลัว ผมคงไม่มาที่นี่ นี่ยิ่งคุณทำแบบนี้ ผมจะยิ่งกีดกันไม่ให้คุณเข้าใกล้นาบีเด็ดขาด
ผมจะรอดูนะ ว่าคุณจะใช้วิธีไหนมาขวางผม วันนี้มันวันอะไรกันเนี่ยฮะ มีแต่แขกพิเศษมาหาผมถึงคอนโดเลย ถ้าคุณจะมาตามหาพี่เขยคุณเนี่ยไม่ทันแล้วนะครับเขาเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เอง
พี่เชษมาที่นี่เหรอ
ครับ มาคุยกับผมเรื่องที่คลับเมื่อคืน แล้วก็เรื่องนาบี
เรื่องนาบี
เขามาขู่ให้ผมเลิกยุ่งกับนาบีเด็กของเขา คุณพิเชษชัยเนี่ยนะดูท่าทางจะห่วงนาบีเกินกว่าคำว่าเจ้านายกับลูกน้องแล้วนะครับ นี่มันทำให้ผมนึกถึงตอนสมัยสิรินเลยตอนนั้นนะเขาก็หวงแบบเนี้ย ผมนี่อยากจะรู้จริงๆเลยว่าสองพี่น้องคู่นั้นนี่นะมีลีลาเด็ดอะไรคุณพิเชษชัยถึงได้หลงขนาดนี้ <laughs> โอ้พูดถึงนะ คุณวีนี่โชคดีนะครับที่คุณพิเชษชัยเนี่ยเหลือคุณเป็นน้องเมียอีกคนนึงไม่รู้ว่าไปทำเป็นเมียด้วยอ่ะ
หยุดพูดเรื่องนี้ได้ละ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะมาฟังเรื่องสกปรกแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่า คุณอยากจะได้นาบี เดี๋ยวฉันจะช่วยหาทางช่วยคุณเอง
<laughs> คุณวีรนาถจะช่วยผมเนี่ย มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแน่นอน หรือว่ามีโครงการไหนที่คุณอยากจะประมูลได้เป็นพิเศษไหมครับ
ฉันแค่ต้องการให้คุณเลิกยุ่งกับวินแล้วก็พี่เชษฐ์
แค่นั้นน่ะเหรอ
ใช่
โอเค ถ้าผมเลิกยุ่งแต่คนของคุณไม่หยุดเนี่ย ผมจะถือว่าผมไม่ได้ผิดสัญญานะ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณกล้าแตะคนของฉันอีกอะ หลักฐานการประมูลสร้างท่าเรือ ที่จังหวัดระยองที่คุณเล่นสกปรกเอาไว้เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ฉันส่งให้นักข่าวแน่
นี่คุณขู่ผมเหรอ
ก็ลองดู ว่าฉันจะแค่ขู่หรือว่าฉันจะเอาจริง เรื่องธุรกิจอะนะ ฉันอาจจะยอมคุณได้ง่ายๆ แต่ถ้าเรื่องคนในครอบครัวของฉัน ถ้าใครมายุ่ง ฉันไม่เอาไว้
ไอ้สองคนนี้เนี่ย มึงนึกว่ากูเป็นเด็กอมมือ คิดว่าจะขู่อะไรก็ขู่ได้หรอวะ
เธอลืมมันแล้วใช่ไหมลืมมันแล้วใช่ไหมเสียงหัวใจที่กระซิบบอกรักเธอคิดถึงเธอมากแค่ไหน